สวัสดีครับทุกคน ป้าป่า คุณวิทย์ได้พาลูกมานะฮะ ไม่ใช่ละ ล้อเล่นนะฮะ ป้าป่ามามา วันนี้นะฮะเราก็มีแขกมาพักนะฮะ ซึ่งเขาก็เป็นแม่ลูกกันนะฮะ แล้วก็ <laughs> เฮ้ย พ่อแม่ลูกกันนะฮะ กาโกแปลว่าอะไรวะ กาโก what แฟงมัม <laughs> วันนี้นะฮะผมมาเปิดโรงแรมนะฮะ แล้วก็มีผู้เข้ามาพักใช้บริการนะฮะ ถึง3ท่าน คุณวิทย์ไปดำน้ำอยู่ตายครับ <laughs> หายเจ้าหนูน้อย สวัสดีจ้าหนูน้อย เอาละฮะ คุณแม่คุณลูกอยากจะกินข้าวกันไหมฮะ ไหนๆมาโรงแรมผมแล้วนะฮะ โรงแรมนี้ก็สุดยอดนะฮะ บ้านวิวสวยมากเลยนะฮะ มีริมทะเลนะฮะ โอ้โห บอกได้เลยว่าบ้านสุดยอดครับ location ดีสุดๆ นี่ เห็นไหม location โคตรดี คุณแม่ผลักผมลงมาทำไม มี ด้านบนด้วยนะฮะ ด้านบนเป็นแบบจุดชมวิวนะฮะ อันนี้เป็นเต็นท์ เดี๋ยวผมพาชมตั้งแต่ หน้าโรงแรมกันเลยครับ นี่นะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ WinWish Hotel นะฮะ เปิดมามันก็จะมี ภาพนะฮะ ว้าย คุณผู้หญิง ภาพต่างๆนะฮะ มากมาย เต็มโรงแรมเลยนะฮะ มีบอลลูน มีตู้หนังสือนะฮะ มี ต้นคริสต์มาสนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่สำหรับติดต่อใช้บริการนะฮะ ว่า คุณต้องการที่จะเข้ามาพักไหม อ้าว กลายเป็นเพื่อน2คนไปแล้วนะฮะ 2คนนั้น <laughs> นั่นก็คือแขกที่เข้าใช้บริการของโรงแรมผมครับ อันนี้เป็นห้องแรกนะฮะ ก็จะเป็นแบบห้องเรียบๆธรรมดา เป็น classic room นะฮะ ห้องก็ราคาถูกอยู่แล้วนะฮะ ห้อง2เป็นสำหรับคู่รัก sweet sweet นะฮะ ก็บอกได้เลยว่าถ้าปิดไฟลงมาเนี่ย โอ้โห สวยมากเลยครับ เห็นไหมฮะ อันนี้เป็นห้องน้ำนะฮะ อย่างดีนะฮะ มีโถส้วม มีห้องอาบน้ำ มีที่แช่ตัว แล้วก็อันนี้เป็นโรงหนังนะฮะ จอมันใหญ่มากเลยนะฮะ ส่วนนี้เป็นห้องรีดผ้านะฮะ ไม่ต้องประหยัดไฟกันเลยนะฮะเนี่ย โอ้โห คุณผู้หญิงครับ จะเข้ารีดผ้าอะไรก็เชิญตามสบายเลยนะฮะ จะรีดผ้าอะไรได้หมดเลย พร้อมกับดูหนัง อันนี้เป็นห้องนะฮะ โอ้ คุณวิทย์สวัสดีครับ เฮ้ย คุณวิทย์เข้าไปทำอะไรเนี่ยฮะ ว้าย คุณวิทย์เข้าไปทำอะไรไม่รู้
คิดมา
กาโกหอย ภาษาบ้าเลยวะ กาโกหอย แปลจากภาษา เซปาดีแปลว่าของคุณนะ HOY แปลว่า hey เป็นภาษาอังกฤษ นะฮะ เอาล่ะ เราจะพามาชมกันต่อนะฮะ อันนี้เป็นมีรูป มีดอกไม้ มีประดับอย่างดีนะฮะ นี่ก็เป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะฮะ ยังไม่ได้เปิดไฟใช่ไหมฮะ พอดีว่าแขกของเรานี่ก็เป็นคนดีนะฮะ ประหยัดไฟกันได้สุดยอดมากครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายโรงแรมไปกว่า 4,000 ล้านดอลลาร์ครับ <laughs> อันนี้เป็นห้องเตียงคู่นะครับ พร้อมกับมีทีวี อ่างอาบน้ำอะไรเรียบร้อย อันนี้เป็นจุดสำหรับ ดูคนเล่นสนุกหรือว่า เอ้ย ไอ้หนุ่มนั้นมันทำอะไรวะเนี่ย แอบฆ่าใครมายัดโลงศพเปล่า ก็ผู้ชายคนนี้นะฮะ เขาก็จะกางเต็นท์ <laughs> เขามากางเต็นท์ครับทุกคนกางเต็นท์ เอาล่ะ อันนี้ก็เป็นจุดชมวิวกินอาหารทำอาหารกันตรงนี้ได้นะครับ มีรูปภาพกันทั่วแล้วก็มีพรม ขึ้นไปชั้นบนตรงนี้จะเป็นของพวก Limited Time นะฮะ โอ้โห สุดยอด บอกได้เลยว่าสุดยอดครับ อันนี้เป็นชิงช้า อันนี้เล่นทราย อันนี้สำหรับแบบเล่นน้ำเหนื่อยๆก็นั่งพักแถวนี้ได้นะฮะ ไม่ต้องกลัวฝนตก ว้าย โอ้ my god ช่วยพาฉันออกไปจากห้อง โอเคนะฮะ สระน้ำมันมีอะไรก็ไม่รู้นะฮะ คุณวิทย์เป็นเชฟใช่ไหมฮะ เชฟวิช
มีอะไรมีอะไร
เชฟวิทนะฮะ เขามาทำอาหารให้เรากินนะฮะ ตู้เย็นก็ไม่มีอะไรเลยสักอย่าง <laughs> ทุเรศมาก ถ้ามาถึงเราก็กดกิ่งได้นะฮะ มีนาฬิกา มี
โอ้ไม่มีซอสเหรอ
สำหรับห้องอาหาร ครบ เสร็จสรรพนะครับ อันนี้เป็นโต๊ะเล่นสนุกเกอร์ แล้วคุณวิทย์ก็เอาเต็นท์มาวางในโรงแรมผมนะฮะ ด้านล่างเมื่อกี้เราดูไปแล้วนะฮะ ก็เป็นเต็นท์แบบขนาดใหญ่นะฮะ มีรูปภาพ มีต้นไม้กันนะครับ นี่ผมพามาชมอีกรอบก็ได้ด้านหลัง มีต้นคริสต์มาส มีถังขยะ มีหลอดไฟทั่วโรงแรมนะฮะ เรียกได้ว่าตรงนั้นก็เป็นสถานีกระจายวิทยุนะฮะ สัญญาณเน็ตแรงมากนะฮะ 5G ยังสู้เราไม่ได้ <laughs> ขี้โม้มากเลยนะครับ เอาละครับ อ้าว แป๊บครับเจ๊ เปิดประตูก่อน ผมจะเข้าบ้าน ชั้น2ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มีจุดชมวิวสวยๆ มี rooftop ด้วยนะฮะ อันนี้ก็โดดน้ำได้ แต่ตอนนี้น้ำมัน bug นะฮะ อย่าเพิ่งใช้มันก่อนเลย อันนี้เป็นโต๊ะสำหรับตีปิงปองของรางวัลอะไรต่างๆ อันนี้เป็น VIP room นะฮะ เป็นห้อง VIP บอกได้เลยว่าสบายครับ โอเค บ้านแล้วก็วิวที่เนี่ย ผมเรียกได้ว่าสวยมากเลยนะครับ โอ้โห อันนี้เป็นห้อง VIP Room 2 นะฮะ เดี๋ยวผมไปหาคุณวิทย์นะฮะ เนื่องจากคุณวิทย์เขากำลังตามหาผมอยู่ เดี๋ยวมาเปิดประตูห้องเนาะ
อาหารได้แล้วค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวผมไปเอานะครับแป๊บหนึ่ง โอ้ พิซซ่าเหรอครับเนี่ย โอ้ พิซซ่า ทุกคน พิซซ่า น่ากินมาก กินเลยครับงานนี้ งามงาม อร่อยมากทุกคน ล้างมือก่อนกินข้าวนะ เอ้ย ผมไปล้างอะไรตรงนั้นวะเนี่ย ใจเย็นครับ ใจเย็น เป็นการท่าล้างที่แปลกประหลาดนะฮะ เนื่องจากการติดตั้งนี้ มากินกันนะฮะ การติดตั้งมีปัญหานะ เราก็กินพิซซ่ากัน
อะไรวะเนี่ย โอ้
ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ ผมทำสำหรับรองน้ำฝน บ้านข้างๆก็ดู ไม่ใช่โรงแรมนะฮะ ไม่ใช่โรงแรม แถวนี้ไม่ใช่โรงแรมเลยนะฮะ เราเป็นโรงแรมแบบหนึ่งเดียวในใจคุณ <laughs> ริมทะเลนี่ สวยงามครับ อันนี้เป็น VIP Room 2 นะฮะ เวลาตอนกลางคืนนะฮะ ตอนนี้มันใกล้จะกลางคืนแล้ว เพราะนั้นผมก็จะนอนแล้วก็ดูดาวได้นะครับ นอนแล้วเราก็จะสามารถเห็นดาวแบบเต็มท้องฟ้าได้เลยนะครับ หรือจะไปดูด้านนอกมีอ่างอาบน้ำอย่างดีนะครับ แล้วก็ดาวระยิบระยับสวยงามเต็มท้องฟ้า ว้าว สวยมากครับ นี่ VIP Room 2 นะฮะ แล้วก็สุดท้าย Rooftop ของเรานะ นี่บันไดพิเศษ โอ้โห โดดขึ้นมาได้แบบไม่ต้องกลัวร่วงนะฮะ อันนี้ก็สามารถเป็นแบบโต๊ะดูกินข้าวพักผ่อนอะไรอย่างนี้ได้นะ เรียกได้ว่าจะมาดูดาวก็ได้ ดูวิวทะเลอะไรอย่างนี้ก็โอเคนะครับ บ้านผมก็มีประมาณนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ก็ไม่ใช่เรียกว่าบ้านนะฮะ เขาเรียกว่าโรงแรมครับ ถ้าชอบโรงแรมผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ผมด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ กับฉากบรรยากาศริมทะเล กับริมเมืองนะฮะ เรียกได้ว่าเห็นวิวทิวทัศน์ มี Rocitizen ตรงนั้นด้วย เอาละครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะฮะ สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ